<coughs> นกเขาหรือเปล่าน่ะ ไม่ใช่กาเหว่าใช่ไหม ช่วงที่เตาว่าง เราก็จะมา จี่ข้าว แล้วก็ที่สำคัญพิเศษใส่ไข่ด้วยนะทุกคน เนี่ย ก็เป็นการผิงไฟไปในตัวนะคะ ช่วงรอพระ วันนี้ไม่รีบนะไม่เร่งรีบ วันไหนตื่นสายแล้วก็ จาละวันเลย เราจะใส่ไข่ทาไข่นะ มากินข้าวจี่ด้วยกันไหม จี่แบบบ้านๆไม่มี เครื่องปรุงอะไรมากมาย แต่ใส่ใจนะ ใส่ใจใส่เตา ไม่กล้าราดลงไป เลย กลัวมันจะไหม้ ฝนก็จะใส่แค่ ไข่ แล้วก็ ซอสแค่นั้นแหละ ไม่ได้ใส่เครื่องปรุง ฝนเห็นเดี๋ยวนี้นะทำข้าวจี่ขายบางคนก็แบบบางร้านก็ใส่รสดีอะไรอย่างเงี้ยแบบ มันใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ <coughs> นกเขาหรือเปล่าน่ะ ไม่ใช่กาเหว่าใช่ไหม กาเหว่าใช่ไหมร้องแบบเนี้ย นกเขาร้องยังไงอะ กุ๊ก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  <laughs> มา ไม่รู้เหมือนกัน ว่า ไม่รู้ว่านกเขาร้องยังไงแต่ว่าถ้าวิธีปลุกนกเขาแล้วก็ พอรู้อยู่นะ มา โอ้ เกือบหงายหลังนะ กาแฟดีกว่า ของเราเป็นระบบแกะถุงชงดื่มนะคะ แกะถุง ช้อนหนึ่งก็พอพระเคาะระฆังละ แกะถุงชงดื่ม เราก็ต้อง ดมก่อน ดมก่อนค่อยกินนะคะ มา ชนแก้วค่ะคอกาแฟชนแก้ว อุ่นๆเหมือนเอ็นอุ่นเลยนะ